Say the line and the radio go and the line and the radio go no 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 go no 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 go lie lie I know what you not lie. I said the lie and the go don't lie and the see and the world is lie no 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 go no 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 go last time I want to do no sign.
เอ้าติดอะ
เดี๋ยวเราจะแปลนะคะเป็นภาษาไทยนะคะ อ๋อวันนี้ไปกินข้าวที่โรงอาหารกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ยอมมาขายเข้าไปงานซัน <laughs> เข้าไปงานซานกัน เจก็เลยอดกิน เจจะไปกินก๋วยเตี๋ยวงานซานวันกันนี้เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว เราไปนั่งเสียวกัน ไอ้ลาเซดิไลเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเราจะไปซื้อเสียกัน เราจะไปซื้อเสียตัวละร้อยเก้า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  โอเคเถอะ